Bitch better have my money. Y'all should know me well enough. Bitch better have my money. Please don't call me on my bluff. Pay me what you want it. Ballin' bigger than LeBron. Bitch, give me your money. Who y'all think y'all frontin' on? Like blah, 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 blah. Bitch better have my money.
นะคะลูกค้ามาจาก TikTok นะคะ แล้วก็เมื่อกี้สอบถามกันว่าอยากจะดัด ดิจิตอลนะคะ แต่ว่าอันนี้คือผมจริงที่สระผมวันไหนแล้วคะคุณเจ
สระผมล่าสุดเลย
อ่าฮะ
เมื่อคืนเหรอนะ
วันไหน เมื่อคืนเนาะนี่ผมตรงมากนะคะ นี่เป็นผมตรงมากแล้วทีเนี้ย เราอยากให้มันดูเยอะใช่ไหมคะมี
ใช
volume เนาะอันนี้เป็นผมที่ฟอกมา
่
เลี้ยงผมมาได้ดีมาก
ใช่
ขอชื่นชมว่าอดใจไหวได้ยังไงที่ไม่ทำอะไรเลย ไม่ต่ำกว่า2 ปีเนาะกว่าจะได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะ อืม
แต่ตรงเนี้ยตรงที่มีไฮไลท์ค่ะมันจะดัดไม่ได้
อืม
เราต้องตัดออก เพราะตอนนี้แกนผมไม่มีแล้ว
อ่า
พอดัดไปมันจะเป็นเหมือนพันกันแล้วก็ไม่เกิดลอนไม่เด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ผมตรงนี้ที่เป็นผมธรรมชาติถือว่าดีมาก เมื่อกี้เราดูเล็บกันแล้ว ก็คือจะดัดสูง นะคะ แล้วก็เป็นเหมือน เป็นโลออก
ค่ะ
ลอนใหญ่นะคะ ส่วนความยาวเนี่ย เราก็จะดูว่าเราจะ ตรงไหนที่มันตัดเราก็จะพยายามให้ยาวที่สุดเนาะเพราะว่าอุตส่าห์เลี้ยงผมมา จะดูให้นะคะ ส่วนข้างหน้าเดี๋ยวเรา layer ประมาณนี้
ได้
ส่วนตรงนี้ที่เรา layer เราก็จะม้วนให้มันรับกับด้านหลัง ก็คือจะมีการดัดทั้งศีรษะเลย นะคะ รอชมว่าลุค จะเป็นเช่นไรนะคะ โอเค
ค่ะ
คือ สองลอน เสร็จแล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามีหน้าที่ ทำแบบนี้เบาๆมือ เบาๆกำออก นะ มันก็จะดูเป็นคลื่นใหญ่ขึ้นมา จากลอนเล็กๆใช่ไหมคะ เนี่ยแล้วคือถ้าได้อย่างนี้ทุกวันอ่ะมันก็จะเด้งมากๆเลยนะ หมายถึงว่า แต่ให้ดูนะคะข้างหลังก็คือสวยมากอะตอนเนี้ยคือเป็น layer ที่แบบขึ้น ดูผมเยอะขึ้นมาทันที จากผม ตรงมากๆใช่ไหมคะแต่นี้เสยออกนะคะลอนที่พี่วางไว้เสยออก ดูฝั่งนี้บ้าง เขาเรียกฟาร์มผมเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่ขออนุญาตหมุน